ห้า สตรีชาวอิหร่านที่มีภูมิหลังทางเชื้อชาติชาวอิหร่านทั้งหมด และเป็นบุคคลสำคัญของโลกก็ว่าได้ หนึ่ง อาสา อันบามี อาสา อันบามี เป็นแพทย์และนักแบคทีเรียวิทยาชาวอิหร่าน มีชื่อเสียงจากการพัฒนาวัคซีนอหิวาตกโรค ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โรคคล้ายอหิวาตกโรค แอล ท่อ แพร่กระจายในอิหร่านและอีกหลายประเทศและในที่สุดเธอก็สามารถสร้างวัคซีนแอลท่อและป้องกันภัยพิบัติอันน่าสยดสยองและเจ็บปวดได้ สอง อนุเช อันซารี อนุเช อันซารี เป็นวิศวกรชาวอเมริกันเชื้อสายอิหร่าน เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่กี่วันหลังจากวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปีของเธอ เธอกลายเป็นชาวอิหร่านคนแรกในอวกาศ เธอได้รับวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยจอร์จเมสัน และรางวัลอีกมากมายและเธอคือนักท่องอวกาศหญิงคนแรก ผู้ประกอบการด้านโทรคมนาคม ชั้นนำและผู้ได้รับรางวัล X Prize สาม มายัน มาตู่ เป็นนักโบราณคดี เธอเป็นชาวอิหร่านคนแรกที่เชี่ยวชาญด้านสัตววิทยา และมีส่วนร่วมในโครงการภาคสนามและห้องปฏิบัติการมากมายในอิหร่านและตะวันออกใกล้ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วิทยานิพนธ์ของเธอได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตได้เผยแพร่อย่างกว้างขวางเกี่ยวกับโบราณคดีของตะวันออกใกล้ เป็นนักโบราณคดีที่เก่งมากคนหนึ่ง ได้รับปริญญาเอกของเธอในสวนสัตว์ในปารีส สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และปัจจุบันเป็นสมาชิกของ ซี เอ็น อาร์ เอส เธอเป็นชาวอิหร่านที่เชี่ยวชาญด้านสัตววิทยาและมีส่วนร่วมในโครงการภาคสนามและห้องปฏิบัติการมากมายในอิหร่านและตะวันออกใกล้ งานวิจัยที่เธอสนใจคือสัตว์ยุคหินยุคปลายของแซโกรสและการเพาะเลี้ยงแพะป่าในอิหร่าน สี่ มาเรียม ซาเดกี เป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์และนักธุรกิจหญิงชาวแคนาดาที่เกิดในอาฟิสิกส์คณิตศาสตร์และการแพทย์ สาขานี้พัฒนาวิธีการคำนวณและคณิตศาสตร์สำหรับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับภาพทางการแพทย์และการใช้สำหรับการวิจัยทางชีวการแพทย์ อาบาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ วิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก ห้า ออเลนุช เทเรียน เป็นนักดาราศาสตร์และนักฟิสิกส์ชาวอิหร่านขีดกลางอาร์เมเนีย และได้รับสมญาว่าเป็นมารดาแห่งดาราศาสตร์อิหร่านยุคใหม่ สำเร็จการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในแผนกวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเตหะราน เธอเริ่มต้นอาชีพในห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการในปีเดียวกัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เทเรียนกลายเป็นศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์หญิงคนแรกในอิหร่าน ถ้าชอบกดติดตาม สวัสดีครับ